สวัสดีครับ เทคนิคการใช้งานซอฟต์แวร์ Twinmotion นะครับ วิดีโอนี้จะเป็นในเรื่องของการ Save Presenter Cloud นะครับ หรือการส่งโมเดลไปที่เว็บเบราว์เซอร์เพื่อจะส่งให้กับลูกค้านะครับ หรือส่งให้กับเพื่อนร่วมงานได้ดูโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการเซฟขึ้น Cloud กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัว Presenter ก่อนนะครับ ตัว Presenter เนี่ยเป็นการเซฟเป็นไฟล์ exe นะครับ ไฟล์ตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีซอฟต์แวร์ก็สามารถเปิดได้ เดี๋ยวลองดูวิธีการทำก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเซฟตัวภาพนิ่งให้เรียบร้อยนะครับ ให้เข้าไปที่โหมด Media เซฟภาพนิ่งตามที่เราต้องการนะครับเซฟวิดีโอสร้าง Create ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นต้องการเซฟ Presenter นะครับ ให้ไปที่ Presenter เลือก Create Presentation นะครับ กดบวกได้เลย ตรงนี้เขาจะบอกว่าให้เราคลิกเลือก media ที่เราต้องการนะครับ กดเลือกแล้วก็เลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ ก็จะเลือกหมวดหมู่ที่ด้านซ้ายนะครับ เลือกได้สามหมวดนะ เลือกได้รูปภาพพาโนรามาแล้วก็วิดีโอนะครับ ถ้าตรงไหนที่เราไม่ได้มีการ create ไว้จะไม่สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการไปที่ Export นะครับ จากนั้นก็เลือก Presenter ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Start Export ก็จะได้ไฟล์ที่เป็น exe เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ผมสามารถเปิด Preview ให้ดูได้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถ walk through ได้นะครับ เดินก็ใช้ เอ ดับเบิลยู ดี เอส เดินได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีซอฟต์แวร์นะครับ อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็เลือกนะครับ ว่าเราจะโชว์อะไรบ้างนะครับ รูปภาพหรือวิดีโอนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ วิดีโอก็จะเล่นไปตามที่เรา create เอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวไฟล์ Presenter นะครับ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแสงได้นะครับ ตั้งค่า speed ได้นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ส่งออกไป วี อาร์ ได้ด้วยนะครับ ใครมีแว่น วี อาร์ ส่งออกไป วี อาร์ ได้นะครับ อ่ะ โอเค ต่อมามาดูในส่วนของตัว Presenter Cloud กันบ้างนะครับ หรือส่งไปที่บนเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ ให้เรานะครับไปที่รูปตาด้านขวามุมบน คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ จะมีคำว่า Navigation ตรงนี้จะเป็นการเปิด Navigation ขึ้นมานะครับ เลือก Show Navigation ครับ แล้วก็ด้านขวาสุดก็จะมีคำว่า Push to Cloud นะครับ หรือการส่งขึ้นไปบนเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ต้องล็อกอิน Epic Game ให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะกด Push to Cloud ได้ เมื่อเรากดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าเว็บหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีคำว่า Twinmotion Cloud ขึ้นมานะครับ ก็จะบอกเลยว่าเรามีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับ ชื่อโปรเจกต์อะไรนะ ก็ Create ตั้งแต่เวลาอะไร ไซส์ขนาดเท่าไหร่และยังสามารถแชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานหรือกับลูกค้าเราได้ดูตัวโปรเจกต์เราได้ด้วยนะครับ หรือจะกด View ดูได้เลย อันนี้ผมลองกด View ดูนะครับ ถ้าขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราทำการรอนะครับ แล้วก็ห้ามกด Refresh หรือกด เอฟ ห้า นั่นเองนะครับ ให้รอจนแถบสีน้ำเงินนะครับ ไปจนถึงสุดท้ายนะครับ แล้วเขาจะเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาให้ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ในการโหลดใช้งานนั่นเอง แล้วก็การ movement ต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยเช่นเดียวกัน เดินได้เลยนะครับ เดินดูโครงการ เดินดูโปรเจกต์ที่เราทำเอาไว้ได้นะครับ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ และที่สำคัญเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ตั้งค่าในส่วนของตัวความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ มี สี่ ระดับให้เราเลือกใช้งาน แล้วก็มี Travel Mode นะครับ จะแบบ Walk หรือจะแบบ Fly นะครับ เราก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าระดับความสูงนะครับ ว่าความสูงในการยืนของเราความสูงเท่าไหร่ ตั้งค่าเป็นหน่วยเมตรได้ด้วย และที่สำคัญนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ มี Rendering Mode ให้ด้วยนะ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะแสดงผลเป็นหน้าตาลักษณะแบบไหน อยากจะได้เป็นแบบ White Model นะครับ ก็สามารถแสดงผลได้เลยอ่ะต่อมานะครับ มาดูวิธีการแชร์กันบ้างนะครับ วิธีการแชร์นะครับ โปรเจกต์ให้กับทางลูกค้าเราดูนะครับ เราสามารถกดแชร์ได้นะครับ กดแชร์เลยนะครับ จากนั้นเขาจะให้ทำการใส่ตัวอีเมล ว่าจะให้ใครดูบ้างนะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็กรอกอีเมลลงไป เสร็จแล้วกด send เขาจะส่งอีเมลไปให้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาอีเมลนะครับ ก็จะส่งมาให้เราลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นนะครับว่าโปรเจกต์เนี่ยแชร์จากโปรเจกต์อะไร พี เอส หนึ่งสองห้าสี่แปด นะครับนี่คือชื่อโปรเจกต์ของเรานะ แล้วก็ด้านล่างนะครับสำคัญเลยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อเข้าไปดู Presentation นะครับ ก็มีในส่วนของตัว Password นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ เพื่อที่จะ Connect นะครับ หรือเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมา พอเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะให้เราทำการใส่ในส่วนของอีเมล แล้วก็ Password ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับ เราก็สามารถเข้าไปดูโปรเจกต์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถนะครับส่งโปรเจกต์นะครับให้กับลูกค้าของเราได้ดูได้ง่ายขึ้น ส่งงานของเราได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ